ขณะที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ได้มีการเตรียมสำรวจนะคะเพื่อที่จะวางหมุดชั่วคราวที่บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วนะคะในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้โดยยืนยันค่ะว่าจะไม่ไปกระทบกับสิทธิ์ของเขตแดน นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมนายเบนจามินสุการจันนัททีอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศได้แถลงถึงความคืบหน้าจากผลการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยนะคะแล้วก็นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาและการประชุมที่เกี่ยวข้องหลังจากที่มีการลงนามถ้อยแถลงผลการพบปะหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรไทยและนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยยืนยันว่ารัฐบาลมีความมุ่งมั่นจะนำความสงบสุขกลับคืนสู่คนไทยทุกคนโดยยึดหลักไม่เสียดินแดนไม่เสียอธิปไตยแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวส่วนพื้นที่ที่ยังมีปัญหาต้องใช้กลไกทวิภาคีในการเจรจาเนื่องจากว่าต้องยอมรับว่าข้อเท็จจริงว่าไทยนั้นและกัมพูชามีพื้นที่ติดกันโดยไทยยังเน้นย้ำในสี่ข้อหลักคือการถอนอาวุธหนักการเก็บกู้ทุ่นระเบิดการปราบสแกมเมอร์และการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนที่กัมพูชานั้นต้องจริงใจและจริงจังในการดำเนินการ ขณะที่โฆษกของกระทรวงกลาโหมก็ระบุถึงการถอนอาวุธหนักที่อยู่ระหว่างของการดำเนินการว่าเป็นการถอนอาวุธหนักแต่ว่าไม่มีการถอนกำลังเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนโดยขอให้มั่นใจว่ายังมีการปกป้องอธิปไตยอย่างต่อเนื่อง ขณะที่อธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายนะคะระบุถึงการสำรวจและจัดทำหมุดชั่วคราวบริเวณเร่งด่วนหลักเขตแดนที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด ที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้วโดยมีแผนจะเริ่มสำรวจเพื่อวางหมุดชั่วคราวในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยยืนยันว่าจะไม่ไปกระทบสิทธิ์ของเขตแดนทางบกตามกฎหมายระหว่างประเทศ